แพลตฟอร์มจำลองการฝึกเสมือนจริง ถ้าเรียกง่ายๆที่เรารู้จักกันก็คือ Metaverse เราสามารถฝึกแล้วก็โคลนตัวเครื่องจักรราคา 10 ล้านได้ตามความต้องการของเราเลย สวัสดีนะครับผมเพิ่มพงษ์อิมรันสุขนะครับเป็น CEO ของบริษัท Blue Ocean Technology นะครับบริษัทได้รับทุนสนับสนุนจากทาง TED Fund นะครับในโครงการเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์รุ่นที่2นะครับโดยอุทยานวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ตัวโครงการที่ส่งเข้าของทาง TED Fund นะครับเป็นโครงการแพลตฟอร์มจำลองการฝึกเสมือนจริง ถ้าเรียกง่ายๆที่เรารู้จักกันก็คือ Metaverse เราอาจจะรู้จักว่า Metaverse เนี่ยเอาไปใช้ทางด้าน Entertain ด้านเกมนะครับหรือว่าเอาไปฝึกซ้อมที่เป็น serious case ของเรื่องการฝึกเครื่องบินนะครับแต่ว่าตัวแพลตฟอร์มตัวเนี้ยเอาเข้ามาช่วยในด้านของการฝึกอบรมทางด้านอุตสาหกรรมแทนที่เราจะต้องไปฝึกเครื่องจักรนะครับที่มันมีความซับซ้อนมีราคาสูงเนี่ยเราก็เอาโลกเสมือนจริงนะครับจักรวาลนฤมิตเนี่ยแหละเอามาช่วยในการฝึกให้มันง่ายขึ้นมีความปลอดภัยที่ดีขึ้นนะครับข้อดีหลักๆมีอยู่ 3 เรื่องนะครับเรื่องการฝึกอบรมที่มันมีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับการฝึกอบรมที่เสมือนจริงนะครับผู้เข้าอบรมเนี่ยก็เหมือนกับเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องที่3เนี่ยอันนี้เป็นจุดที่ผู้ประกอบการให้ความสำคัญก็คือเรื่อง training cost ที่ต่ำลงกว่าเดิมนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างการฝึกอบรมทางภาคอุตสาหกรรมนะครับเราอาจจะมีการใช้ตัวเครื่องจักรที่มีราคาสูงถึงประมาณ 8 หลัก ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีค่าเสื่อมสภาพในการที่จะฝึกอบรมนะครับแต่ว่าการฝึกอบรมด้วยตัวเทคโนโลยีของตัว XR Sim ที่เข้าร่วมโครงการของ TED Fund เนี่ยครับเราสามารถฝึกแล้วก็โคลนตัวเครื่องจักรราคา 10 ล้านได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับผู้ฝึกสามารถฝึกซ้ำๆฝึกซ้ำๆจนเพิ่มประสิทธิภาพการฝึกได้นะครับมีผลงานวิจัยด้วยนะครับว่าการฝึกอบรมด้วยตัวเทคโนโลยี Immersive Technology เนี่ยทำให้การฝึกอบรมเนี่ยเร็วขึ้นถึง 4 เท่านะครับ ผลงานที่ทางบริษัททำนะครับมีการฝึกอบรมตั้งแต่เบื้องต้นนะครับให้เราสามารถที่จะแกะตัวอุปกรณ์แล้วก็เห็นตัวเครื่องจักรข้างในได้ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกเบื้องต้น ให้พอเข้าใจพื้นฐานนะครับกับการฝึกที่จำเป็นจะต้องใช้ตัวฮาร์ดแวร์พิเศษ อันนี้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อเซ็นเซอร์กับตัวอุปกรณ์จริงอะไหล่จริงนะครับแล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้มือจริงนะครับในการที่จะหยิบจับตัวอุปกรณ์พวกนั้นนะแล้วก็ฝึกอบรมเขาเนี่ยพอสัมผัสทุกอย่างมันเหมือนของจริงเนี่ยก็ทำให้เขาสามารถที่จะฝึกประสบการณ์ได้เหมือนของจริง โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาสถานที่นะครับรวมถึงเรื่องความปลอดภัยต่างๆ ระบบสามารถที่จะ simulate นะครับตัว scenario ต่างๆ ให้เขาฝึกซ้ำๆได้เพื่อเพิ่มพูนทักษะนะครับ ตัวระบบเราเนี่ยมีผู้ใช้งานมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเราร่วมกับทางลูกค้านะครับทางสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับในการที่จะออกไปรถโชว์ให้ผู้ใช้งานจริงในที่เป็นช่างนะครับที่อยู่ในโรงงานเนี่ยมีผู้ใช้งานมากกว่าเกือบ 1,000 คนทั่วประเทศเลย ก็อันเนี้ยได้รับเสียง feedback จากทางผู้ใช้งานค่อนข้างดีมาก ผู้ใช้งาน confirm ว่าเหมือนของจริง นะครับแล้วก็ไม่มีอาการเวียนหัว เราสามารถที่จะใช้งานอยู่ในโลกเสมือนจริงได้มากกว่า 30 นาที การใช้งานเนี่ยหลักๆจะมีอยู่ 3 แพลตฟอร์ม มีเป็น VR ที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดต้องการที่จะเป็นการแปะคอนเทนต์เสมือนจริงเข้าไปในโลกจริงเนี่ยก็จะเป็น AR ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนทั่วไปของทุกท่านได้เลยนะครับแล้วก็มีแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งเป็นตัวเชื่อมระหว่างโลก Metaverse กับโลกจริงปัจจุบันนะครับก็คือตัว 3D Web ผู้ใช้งานนอกเหนือจากการใช้งานที่เป็น VR AR เนี่ยเราสามารถเห็นตัวที่เป็น 3D Content ผ่านตัวเว็บแอปพลิเคชันที่มีอยู่ตามบ้านได้เลยนะครับอันนี้ก็จะตอบสนองความต้องการยุคปัจจุบันด้วยแล้วก็ยุคอนาคตด้วยนะครับ แยกเป็น 2 เรื่องครับ ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ติดตามเทคโนโลยีตัว VR เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เห็นว่ามันยังไม่ได้เกิดสักทีหนึ่งนะครับแต่ว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 5 ปีที่แล้วเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนของตัวเทคโนโลยี VR ที่มีการออกตัวฮาร์ดแวร์ใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนตัวพอได้สัมผัสกับประสบการณ์ตรงนั้นอ่ะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่ entertain อย่างเดียวละไม่ได้เรื่องแค่ความสนุกสนานละมันสามารถเอามาสร้างตัวประโยชน์ในด้านธุรกิจได้นะครับก็เลยเป็นความชอบส่วนตัว หลังจากนั้นเนี่ยเรานอกจากเรื่องการจำลองตัววัตถุขึ้นมาเนี่ยเรามองว่าเราสามารถที่จะจำลองสร้างโลกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มองว่าประโยชน์เนี่ยน่าจะเอามาช่วยได้หลากหลาย อย่างเช่นเรื่องการ simulation การฝึกอบรมนะครับต้องบอกว่าจุดแข็งของเราอาจจะเป็นเรื่อง first mover นะครับเราเริ่มเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ที่คนยังไม่เชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะมา เราได้รับการสนับสนุนจากทาง TED Fund ตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แล้วก็จะเป็นเจ้าแรก ๆ ที่เข้าใจตัวเทคโนโลยีตัวนี้มากกว่าเจ้าอื่นนะครับแล้วก็ตอนนี้เราเคลมว่าเราได้เรื่องความสมจริงมากกว่า จริง ๆ ไม่ได้การแข่งขันไม่ได้เป็นแค่ในระดับประเทศนะครับเราสามารถที่จะแข่งขันกับคู่แข่งในต่างประเทศได้นะครับเราได้รับรางวัลชนะเลิศ Thailand ICT Award นะครับในระดับประเทศแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับอาเซียนนะครับอาเซียน ICT Award นะครับเมื่อปี 2018 ด้วย VR แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับตอนนี้เรากลุ่มเป้าหมายเราคือเราเน้นทางด้านอุตสาหกรรมเป็นหลักเลยนะครับเรื่องเรามีลูกค้าในกลุ่มนี้เข้ามาหาเราหลากหลายนะครับเราก็พยายามที่จะมองเป็นแพลตฟอร์มนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการตรงส่วนนี้ เรื่องการฝึกอบรมที่ 3 เรื่องนะครับเรื่องที่มีปัญหาทางชีวิตและทรัพย์สินนะครับเรื่องความไม่สมจริง แล้วก็เรื่อง training cost ที่สูงนะครับแล้วก็เรามองว่าจริงๆ เราสามารถขยายได้ทั้งในแรกของแกนลึกก็คือลงไปจากกับพวกฮาร์ดแวร์มากขึ้นนะครับทางอุปกรณ์ทางด้านอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับหรือเราอาจจะขยายเป็นแนวกว้างนะครับในเรื่องของการขยายไปยัง industry อื่นๆ เช่นทางด้านการแพทย์ medical หรือว่าทางด้าน military หรือทางด้านการทหารนะครับ Business Model ของเรานะครับ ตอนนี้แบ่งเป็น 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเรื่องของการ Custom App ตามความต้องการของลูกค้าเฉพาะเจาะจง กับอีก Business Model นึงก็คือเป็นเรื่องของการทำ Immersive Course ก็คือการทำเป็น Course Training ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ ยกตัวอย่างเช่นการฝึกอบรมปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะสามารถทำแบบออนไลน์ได้นะครับ แต่ว่าเราจะเป็นจะต้องมีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้าน กรณีที่การฝึกอบรมเกี่ยวกับเครื่องจักรอย่างเช่น Robotic Arm เราไม่สามารถที่จะเอา Robotic Arm ไปฝึกอบรมที่บ้านได้ อันเนี้ยตัวเทคโนโลยี Immersive ตัวเนี้ยครับน่าจะช่วยตรงนี้ได้ เราสามารถที่จะจำลองตัวแขนกลราคาเป็นหลักล้านหลักสิบล้านเนี่ยเอาไปให้ช่างสามารถฝึกที่บ้านได้นะครับด้วยอุปกรณ์ VR แค่หลักหมื่นเองนะครับ จริงๆมีหลากหลายเลยนะครับ ข้อแรกก็คืออยากได้ความสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัว connection นะครับหรือว่าในเรื่องของเงินทุนที่จะมาช่วยสนับสนุนให้กับทางผู้ประกอบการนะครับอย่างตัวอย่างก็คืออย่างของกองทุน TED Fund นะครับที่สามารถช่วยสนับสนุนเรื่องเงินทุนให้เปล่าทาง grant นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ผู้ประกอบการต้องการเลย ในส่วนที่ 2 ก็คือทางส่วนของนักลงทุนนะครับถ้านักลงทุนท่านใดสนใจเนี่ยจริงๆก็เปิดรับนะครับที่จะเข้ามาเป็น partner ร่วมกัน drive ธุรกิจตัวใหม่ตัวนี้ออกไปนะครับในส่วนที่3เนี่ยก็คือในส่วนของตัว Domain Expert ด้านต่างๆ อันนี้เราต้องการที่จะเป็น partner กับผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่างเช่น ยกตัวอย่างเนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐช่วยจับคู่ให้กับเรากับทางสถาบันไทยเยอรมันนะครับ TGI แล้วก็ Automation Park มหาวิทยาลัยม.บูรพานะครับอันนี้นำความรู้ทางด้านอุตสาหกรรมนะครับเข้ามาผนวกกับทาง Immersive Technology เพื่อที่จะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็สร้างโอกาสอีกมหาศาลเลยนะครับ ขออนุญาตเชิญชวนนักลงทุนที่สนใจนะครับ จริงๆ ตอนนี้ประเทศไทยเรามีศักยภาพพอที่จะแข่งขันกับในระดับนานาชาติได้นะครับด้วยตัวเทคโนโลยี Immersive เองทุกท่านก็น่าจะเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าอนาคตมันกำลังมานะครับ Metaverse กำลังมา อันเนี้ยเราก็จะเป็น Metaverse ของคนไทยจริงๆนะครับที่เราเริ่มต้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็เชิญชวนเข้ามาร่วมกันในการสร้างเอาตัวเทคโนโลยีเนี่ยไปประสานกับหน่วยความรู้อื่นๆนะครับอย่างเช่นทางด้านการแพทย์ด้านการศึกษา มีอนาคตมีโอกาสอีกหลากหลายรอท่านอยู่นะครับถ้าสนใจติดต่อสามารถติดต่อทางผมตรงได้นะครับด้วยเบอร์ 0810110180 นะครับหรือว่าติดต่อผ่านทาง Inbox Fanpage ของทางบริษัทนะครับ Blue Ocean Technology นะครับก็เรียนเชิญติดต่อมาได้เลยครับ